สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาสูบปลาครับผม ผมมาสุดท้ายเพื่อน <laughs> นี่ครับผม
มาตอนจบเนาะ
บ้านนี้อินน้องยางอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> นี่ นี่ครับผมพี่ชายอยู่ด้านล่าง มาไม่ทันครับผม นี่ครับชมบรรยากาศโอ้เมื่อคืนนี่หนาวมากเลยเนาะหนาวไหมที่นี่ ลมเย็นๆเนาะหนาวเนาะวันนี้เนาะ
สบายสบายเลย
อากาศดีเลยโอ้ย
นอนนี่ทั้งคืนชมดาวชมเดือน
มานอนทั้งทีโอ้ได้บรรยากาศเลย เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับปลาอยู่ไหนอยู่ใน นี่นะ ไปดูผลงานกันครับผม เอาขวด ปักสองซาวมาให้หนึ่งขวดนะครับ <laughs> มาสุดท้ายเพื่อน มาชมครับผมชมผลงาน ได้ปลาเยอะไหมเนาะ ครับ โอ้ปลาดุกครับผม นี่เนาะปลาดุกเยอะอยู่เนาะ นี่ครับ โอ้เยอะอยู่ เดี๋ยวเรา จับดูเนาะ โอ้ ดูนะ ดูนี่ครับ นี่ครับผมตัวใหญ่ก็เยอะอยู่ โอ้ตัวใหญ่เยอะอยู่เด้ โอ้ ไซส์บิ๊กๆเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับ โอ้ เยอะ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  โอ้เยอะอยู่ครับ ไซส์บิ๊กๆครับผม ประมาณเท่า ข้อขาครับผมเยอะอยู่ ดูตัวนี้กัน นี่จะเป็นปลาดุกครับผมนี่ ลองท้าทายปลาดุกดู นี่เป็นปลาดุกปลาสลิดนะครับ ปลาหมอปลาดุกครับผม ได้เยอะอยู่ครับ โอ้ไปดูครับผมว่า สระประมาณนี้เนาะครับผม ได้เยอะเลยครับ
มันเติมแก้
เอาดีเนี่ยนี่ ปั้นจึงโอ้ปั้นจึง
โอ้ตัวใหญ่ก็เหลืออยู่ได้ไหมตาปลาไหล
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งตัว
กิโล5 ขีด
โอ้
จริง
ตัวหนึ่งน่ะไหน
นู่นส่งไปแล้ว
ส่งไปไหน
อยู่ในถัง
ส่งไปที่
อยู่ในถังไอ้สีฟ้านั่นแหละ
บ้านน้องยางนั่นแหละ
เอาในถังสีฟ้าอ๋อ
ที่เทร่วมกับไอ้ปลาน้อย
ปลาไหลใช่ไหม ปลาไหลใช่ไหมพี่นี
ใช่ปลาไหล
นี่ครับ เดี๋ยว ไปดูตัวโล5 ขีดไปดูซิว่าตัวใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวมือซาวลงไปดูว่าจะโดนปลาดุกหรือเปล่านะพี่น้อง <laughs> ดูปลาดุกกันโอปลาไหลกัน เจอแล้วนี่ครับผม โอ้นี่ครับครับสามตัวโอ้สงสัยผมจับได้ตัวเล็ก ตัวใหญ่อู้นี่นี่โอ้นี่พี่น้องเห็นแล้วตัวใหญ่อู้ นี่ นี่
เออนั่นแหละ
นี่นะ
เออตัวนั่นแหละ
อู้
เออ
ว้าด ใหญ่จริงๆดู
ใหญ่จริงๆ
เออ
โอ้ลืมเอาถังมาตาเอาถัง
ดูเท่า เกือบข้อแขนผมเลยพี่น้องนี่ดูโอ้เยอะจริงๆโอ้ตัวใหญ่จริงๆดู โอ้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 
ว่ารู้จะนับเลย
โอ้เลือด เลือดพี่น้องเอ้ยเนาะเอา
โดนแทง
เขาไม่ ถ่ายติดเลือด
โดนแทง
<laughs> โดน โอ้นี่เนาะ เอาไว้ในนี้เนาะมันตายแล้วเนาะ
เนี่ย
ไว้ในนี้แหละ แพ้แล้วพี่น้องตัวใหญ่จริง
ไหน
ๆนี่
เมื่อกี้
นี่
เออนั่นแหละ
โอ้แทงตรงไหนโดนตรงไหน
โดน นู่นโดนนู่น
เออโอ้ย ผมจะได้ตัดต่อออกตัดคลิปออกหรือเปล่า <laughs> เลือดเต็มเลย
ตัดได้ยังไง
ตัดคลิปเลย โอ้ตัวใหญ่จริงๆเนาะตาได้ตรงไหน
นู่มุมนั่นละมุมนั่นนู่นตัวนั้นแต่นาแก ขุดเอาเลย
อ๋อเสียบแล้วขุด
และโด นกับไอ้ตัวเนี้ย
ขุดเอาเลย
แล้วก็ขุดเอา
เออ
ดึงออก โอ้ได้ตั้งกิโลครึ่ง
เนาะ ตั้งกิโลครึ่ง
โอ้โมเราไม่มีแต่ช่างหรอก
เอ
เราคำนวณเอาไว้
อ
คำนวณเอาเอง
ปาด ครับผม บรรยากาศสูบปลาครับพี่น้องมาสากโมโอ้ ครับ นอนนี่ครับเมื่อคืน เออ <laughs> โอ้ปลาเยอะเนาะ
ไม่เยอะ
เยอะไหม
โอ้ป
ไม่เยอะนะปีนี้
น้อยปีนี้น้อย
ีเทแล้วเนาะเยอะปีน้อยหน่อย
อ๋อปีนี้น้อย อ๋อ เขาบอกว่าปลาปีที่แล้วอ่ะ
มัน แต่มัน
เยอะนะครับ
ได้ปลาไหลเยอะ
เออ
เห็นปลาไหลไหม
เห็นอยู่พ่อตัวใหญ่เนาะ
ไหล
ปลายาว
โอ้ปลายาว
ปลายาวเยอะ
โอ้เทิงโดนอะไรเทิง
โดนไอ้มุด
โดน ปลาดุกนะ
ดูมุด
เจอดุกนา
เพิ่งโดนหรือว่าโดนแต่เมื่อคืนนี้
รองแล้ว
อาการโดนปลาดุก
โอ้ สุดเลย
สุดเลย
ดูนา
เออ
โดนเฉียวเฉียวเองยังเจ็บ
นี่ครับ บรรยากาศโอ้
ดูนาดูนาแทง
สวงสวง
เจ้าอันนี้นู่นนี่บุปลาดุนา
ใกล้เลิกยิงเลย ใส่หลักเรียบเลย
การโดดปลาดุกเสียบมือค็รับ
โอ้ยเจ บ
ป่าได้ชื่อด้วยตื่นเนี่ย
โดน ปลาดุกนาแทง
สุดยอดครับผม
กำลังเจ็บ
เปิดแม่ขวดน้อย
เดี๋ยวนี่ยังไม่หมด
พองานเลยยังไม่
จับ อีกได้อีก
ได้นวด เข่านวดอะไรให้เขาด้วย
มีเหลืออยู่เนาะ
มี
แต่แม่ว่าไงไม่รู้
มันอยู่ในหญ้านะ
ผมจะทำไอ้ ทำหนังมัน
ลอกใหม่
ทำหนังแล้วก็ทำหัว
ทำรั้ว
ทำรั้วมาอ้อม
ทำมัง
ลวด
มัง
น้ำมาอ้อม
โอ้ปลาเยอะอยู่
ไม่เยอะแค่นี้ไม่เยอะหรอก
มันก็พอได้กินนะ
ไม่เยอะพี่ที่แล้วเยอะนะ
โอ้ไปจับดูปลาช่อนตัวใหญ่เยอะอยู่นะ ข้างล่าง
ก็เยอะอยู่หรอก
มันเล่นเรื่องนะ
สายปลา
มันช่วยเยอะแบบ
บัด
เวลามันลงเนาะมันลงเยอะ
มันช่วยเยอะแบบนู้น จะเคยสู้ตรา แล้วถ้าเดิมรถดอกพลิดรถทุกโน่น
ผักสะเดา
ดอกพลิดอยู่แต่หัวชั่วเด้
พี่นีขยันนะพี่นี
ไอ้เยอะแบบนู้น
ล้างผ้าแยงนั่น
เกิดมือจีว่า
ดูตาสักปลาไหลยังไม่เลิก
ดียังไม่หมด
โอ้ปลาไหลเยอะ
ยังมีอยู่
ปลาไหลยังเยอะอยู่เลย ตาเห็นรูมันไหมตา
เห็น
ถ้าเห็นรูเสียบตามรูแหละ ไล่ตามรูข้างๆรูโดนเลย
จริงเหรอ
โอ้ยผมนี่ ไม่รู้จักเสียบหรอก
แต่
<laughs> คุยไปงั้นแหละ
พูดได้ยังไง
ตาเสียบในตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลง
เอาตาเอาเลย อ่ะถ่ายคลิปตาร้องเพลงเอาสักเพลงตา เอาเลย
เอาสักเพลงนะ
ครับเอา
เอาเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ที่ตา
อยากเชียร์กีฬาอบตไหม
นี่ผมจะไปเตะฟุตบอลนั่นนี่
เนี่ยจริงเหรอ
ครับเตะพ่อบ้าน
เป็นนักกีฬาอบตเหรอ
ครับ
นั้นก็เราก็ต้องร้องเพลงอ่ะ
เพลงอะไร
งา เนียงงา งางา ไตรงา ไงแน่ตัวจุยเชียร์นักกีฬาถ้านักกีฬานายกอบต เงินให้นักกีฬารวดกีฬาทั้งไง
ตะกบ ตะกบหัวเราะ
ลิงกีฬามือเท้าหอยเสียต้องต่อแต่จอยจุยเชียร์นักกีฬาอบตสมอ้อยนักกีฬาสมอ้อยเด้งอภัย
เจิดเจิดเจิด
นักกีฬาต้องออกគ្នាណាអើយដេញអភ័យ បើសិនដល់เดือดគ្នាត្រូវជើងឬវាភ្លៀតអូនអើយត្រូវដៃ អូយមានน้ำใจគេថានេះហើយគេហៅថាนักกีฬา เดือดត្រូវគ្នាអន្តៃអន្តូចគេក៏មិនអោយអូនអើយถือសាប្រកបកៈអ៊ុនកតិកា กรรมการใบเนี่ยกีเนี่ยมือแทน
เจิดเจิด
กรรมการกีเนี่ยมือแทน กันดงรถข้างหนูกี่เฮาท่าโอ้
ไปดู
ยไหลแมน
ครับเปิดสนามเร็ว
เราตากฎกติกาแทนกีทาเขตแดนคันหนักกีฬา
เจิดเจิด
เดือดเราขยันใจอันตู กีก็มันอ้อยมันอ้อยถือตาโปรการลิงโอ้ยกีฬา
เจิดเจิด
เวียสรุลตั้งออกคนี
นี่
สมอ้อยเวียสรุลตั้งออกคนี
เจิดเจิด
งา
เออ
ยเนียงงาเจียนักกีฬาทีมเตรานาเวชนี ทีมเตราเองใจมันบาอ้อยเลิกได้จำเปียทีมเตรานาเจเนียวังชิงเหรียญทอง
อืม
ที่หนึ่ง น้อยเหรียญทองมาบ้านที่สองก็ต้องเหรียญเงินมาบ้านที่สามกี่ก็เก่งเกรียน กี่ก็วังชิงอยู่เหรียญทองแดง
เจิดเจิด
โอ้ยบ้านเนาะเหรียญทองแด
พอแล้วพอแล้วอาร์ต ไปดูครับเปิดสนาม
ง ที่สี่มันเต้าแก่งกี่ก็คำเล่งลังแบกประแสง
เออ
ถึงมันบานรับเหรียญทองดำทองแดงกี่ก็บานรับรางวัลชมเชย
เออตบมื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 อ ตบมือเร็วๆเออ
แล้วจะ เอาเปิดให้ฟังดิ
อาเครื่องลืมเลยลืมเต้นทีหลังนะเยสู้
พี่ปานี ปานีอินหนองยางนะครับ
เอาเปิดให้ฟังดิ
ติดตามช่องไหนได้นี่ปานีอินหนองยาง
ปราณีอินหนองยางจ้า
เพื่อนๆติดตามพี่ปานีด้วยนะครับผมนี่นะครับเจ้าของสระนะครับผม
สู้ๆค่ะ
แล้วเปิดให้ฟังดูสิ
เปิดให้ฟังได้เดี๋ยวตาแป๊บหนึ่งเนอะโอ้ตาเสียงดีมากๆเลย
เสียงดีไหมเนี่ย
เสียงดี โอ
เหมื้อนไอ้สุรพลที่จากโลกไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาชมเลย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา
อะไร
เขาไม่ได้จากไปไหนหรอกเขาอยู่ในใจเราตลอด
อย่างนั้นเหรอนึกว่าจากไปแล้ว
เขาอยู่ในใจเพลงเสียงเพลงเขาอยู่ในใจเราตลอดได้เลยตา
ไปแล้วอย่าไปลาขอให้
ไปเอาไปไหน ผมไม่ไปผมไม่ได้ไป
รีบกลับคืน
ผมไปดูตอนบ่าย 3 เลยผู้หญิงเตะบ้านเรา
มา
นะ
เขาเปิดสนามเด็กๆเขาเปิดเราไม่ได้เปิด
ตรงนี้ล่ะ
อยากฟังเสียงสักหน่อยดิ
อัน
ไปจะไปอยู่ตะกบแป๊บนึง
ใช่
อยากฟังเสียงสักหน่อยดิ
บ้านเราเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงตา เดี๋ยวผมจะ ไปดูเขาเปิดสนามฟุตบอลก่อนตาแทงปลาไหลไป ไหนรูมันตาไหนดูยังไงวิธีแทงดูยังไง
เนี่ยรู้เนี่ยมาดูทางนี้เนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้จะไม่ตกคณาบอลเนี่ย ไหนรู ไหนรู อ่ะ แล้ว
มาดูทางนี้ลงมาดู
ลงไม่ได้ผม
มันถึงจะถูกต้อง
ไหนรู
เนี่ย
อ๋อนี่
นี่รูอยู่นี่ รูไง
อ๋อรูใหญ่ พอเราเห็นรูแล้วเราก็แทงตามแถวแถวนี้
เป็นอย่างฉันแหละ
วันนี้ตาแทงได้กิโลกว่านะครับผมตัวหนึ่งอ่ะที่ผมถ่ายให้ดูเนาะกิโลกว่า
เดี๋ ยวจะร้องเพลงฟังอีกสักเพลงหนึ่ง เดี๋ยววัดไม้นองยางน่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับแทงไปด้วยร้องเพลงไปด้วยโอ้นี่ครับผม ตาก็เริ่มแทงไล่ขึ้นไปไล่จากบนลงล่างหรือว่าจากล่างลงบนตา
ไล่ ไล่ไปถึงนู่นเลยไปลงล่างเลย
ไล่จาก อ๋อไล่ลงล่างเลย ไล่ข้างบนลงไปข้างล่าง
ไล่ไปเรื่อยๆ
มันไม่ขึ้นข้างบนใช่ไหมแต่ว่ามันลงล่างไปเรื่อยใช่ไหมปลาไหล
ไปเรื่อยๆ
อุ้ยรูมันทำไมใหญ่จังเลยเนาะ
ตัวมันใหญ่เลยดิ
ตัวใหญ่นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูปลาไหลที่ตาแทงได้เนาะ แทงได้ตัวเป็นโล นี่ไปดูอีกรอบหนึ่ง จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผม ที่แทงปลาไหล ตานี่ฝีมือสุดยอดเลยนะครับ นี่ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่มากเลย เทียบกับขวดนะครับผม ขวดก็ประมาณนี้โอ้ เท่ากับ ใหญ่กว่า โอ้ใหญ่มากเลยเนาะเทียบกับแขนนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้โลกว่านะครับผม โล5 ขีดหรือว่าโลประมาณเกือบจะ8 ขีดนะครับ อ่ะ
กดไว้
เก็บรถไถเรียบร้อยครับผมครับ ปลายังเยอะอยู่นะตา
น่าจะ มีเยอะอยู่
เออเอาไว้ให้มันโตปีหน้า
ไม่ใช่เดี๋ยวจะลอกอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
จะเอาแมคโครมาดักขึ้นมัน ลึกไปนิดนึง
คิดชั่วโมงละ 1,500 แมคโคร
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเท่าไหร่แล้วยังไม่ได้ติดต่อกันเลย
<laughs> เออ
ตามเคยเต้
เอา คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมกับบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาเรานะครับ นี่ครับผม ก็ มีอะไรมากนะครับผมก็ ปลาอย่างที่เห็นนะครับก็ได้พอ กินนะครับพอสมควร ครับผมจริงว่าจะมาแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ไม่ได้มานะครับเนื่องจากว่าอากาศหนาวนะครับเมื่อคืน มาก็น่าจะมา6 ทุ่มแล้วก็เขาก็น่าจะนอนแล้วปิดเครื่องแล้วก็มาสูบตอนเช้าต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไปหาถุงใส่ปลาหน่อย
อันนี้อะไรตายในถุง
ปลาเข่ง
ปลาเค็ง ครับ <laughs>
เข่งปลาทู
เออดีกว่า
ใครก็รู้ว่าปลาทูนั้นอยู่ในเข่ง
เออ
ในเข่ง
<laughs> ตาก็ตลกนะตา
ปลาทู
ครับผม
ใครก็รู้ว่าปลาทูนั้นอยู่ในเข่ง
ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม
นะ งักมาพร้อมพอง